เอาละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องหัวกะทิ Channel นะครับ วันนี้หัวกะทิ Channel จะพามาชมร้านอาหารนะครับ ที่ต้องบอกว่ามีบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ ชื่อร้านก็คือนี่แหละครับ เจพีฟาร์มเมล่อนนะครับ เห็นรูปเมล่อนไหมครับ ด้านขวามือ เมื่อมาถึงแล้วเราก็เข้าร้านกันไปเลยนะครับ ไปดูกันสิว่าบรรยากาศภายในร้านนั้นเป็นยังไงนะครับนี่ภายในร้านนะครับ เราสามารถทานอาหารทั้งข้างในและก็ข้างนอกร้านได้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนข้างหลังร้านนะครับจะมีบ่อน้ำแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับไว้นั่งจิบกาแฟชิลๆเพลินๆนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มของทางร้านนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเมล่อนสดๆจากทางร้านนะครับ ที่เขาเอามาให้เราลองชิมนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับ มีทั้งของคาวของหวานหรือว่าเครื่องดื่มนะครับ ใครชอบอะไรแบบไหนสั่งได้เลยนะครับ ส่วนที่เราสั่งมานะครับ อันดับแรกเลยนี่นะครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับ เป็นอาหารอิตาเลียนที่ผสมความเป็นไทยได้อย่างลงตัวเลยนะครับแหมน่าทานมากๆเลยส่วนจานนี้เป็นผัดไทยนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าให้เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสลัดทูน่านะครับ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ใครสายสุขภาพต้องสั่งเลยนะครับ ส่วนเมนูนี้ต้องบอกว่าบึ้มบึ้มจุกๆไปเลยนะครับ ข้าวผัดน้ำพริกเผานะครับ ดูเครื่องเคียงดิครับ เยอะมากๆ ใครไม่อิ่มก็แปลกแล้วครับอันนี้จะเป็นสเต็กนะครับ สเต็กซี่โครงหมูนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อหลุดจากกระดูกกันเลยทีเดียวทานอาหารกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศภายในสวนกันบ้างนะครับ ส่วนนี้ก็คือเพจของทางร้านนะครับ เจ พี ฟาร์ม เมล่อนญี่ปุ่นนครสวรรค์นะครับ ใครอยากติดต่อสอบถามอะไร ติดต่อทางเพจนี้ได้เลยนะครับ เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหัวกะทิ Channel กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ